ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้เลือกไป ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา น้ำตก วัดวาอาราม ทุกที่ล้วนเป็นแต่ที่ที่สวยงาม ทุกคนมีกิจกรรมเป็นการชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ จะดีหรือเปล่านะ ถ้าเรามีธุรกิจที่สร้างกำไรให้เราไปด้วย พร้อมกับทำกิจกรรมที่เราชอบไปด้วย NATNARA FRANCHISOR ขอนำเสนอธุรกิจแฟรนไชส์ NATNARA Travel หากซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว หมดกังวลเรื่องการลงทุนตั้งแต่ศูนย์ เพราะเรามีแพ็กเกจให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยว การจองที่พัก จองตั๋วเครื่องบิน หรือการทำวีซ่า ทั้งนี้ลงทุนกับเราไม่ถึงหลักหมื่นซะด้วยซ้ำ แต่ได้ของตอบแทนไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ด้วยเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงเพราะโควิดทำให้งานประจำถูกลดเงินเดือน และธุรกิจต่างๆได้ปิดตัวลงไป แต่ถ้าหากซื้อแฟรนไชส์ของเราไป เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรอให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีทีเดียวเลยค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจ NATNARA Travel ได้ง่ายๆ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID nat.nsk หรือโทร 062-859-5241 NATNARA FRANCHISOR ยินดีให้บริการค่ะ